ที่ชอบเพราะว่าหวังว่าผลของมันจะด่างเหมือนพวกกล้วยฟลอริดา <laughs> อ้าวดูโอ้โหดูชื่อครับเท่ไหมครับ นี่พอ พอขึ้นชื่อภาษาอังกฤษปุ๊บเท่เลย Variegated Pomelo สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำต้นไม้แบบสวนกระแส ว่ายทวนน้ำนะครับ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยต้นไม้ได้รับกระแสความนิยมแบบรุนแรงมากๆนะครับ หมายความว่าราคาก็แพงโอ้โหแพงจริงๆนะครับ ก็อย่างว่าครับไม้มันสวยมันก็มีราคาในตัวมันเองนะครับ แต่พอแบบมานั่งอีกมุมหนึ่งนะผมก็คิดว่าโอ้โหมันแพงจนซื้อไม่ไหวละผมก็เลยทวนน้ำว่ายสวนกระแส พยายามเก็บต้นไม้ต้นอื่นที่ยังราคาถูกอยู่นะครับ ยังราคาถูกอยู่นี่หมายความว่าก็คือแบบ ที่เราซื้อได้อะโหใบเป็นหมื่นเป็นแสนผมผมซื้อไม่ไหวครับ เพราะว่า มันแพงจริง ๆนะครับ แต่ถ้าคนมีตังก็ซื้อได้นะครับ เพราะว่าต้นไม้เขาสวย อะไรที่เราชอบเนี่ยซื้อไปครับ ไม่แพงครับนะฮะและต้องมีตังค์ด้วยนะนะผมสนับสนุนนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีตังค์แล้วไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อเนี่ยอย่าไปทำนะครับไม่ดีนะครับ ต้นไม้เนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ย ให้ซื้อที่เราชอบก่อนนะครับ เอาความชอบมาก่อน แล้วค่อยราคามาทีหลัง พอชอบปุ๊บแล้วราคามันแพงเนี่ย เพื่อนๆก็ตัดสินใจตัวเองว่าจะซื้อไหมจะหาเงินมาซื้อไหมนะครับ ถ้าหาเงินมาซื้อไม่ได้ไม่ไหว หรือไม่คุ้มก็หันไปเล่นไม้ตัวอื่นแทนที่มันคล้ายๆกันนะครับ อย่าไปเล่นเห็นเขามีก็ซื้อตามเขา เห็นเพื่อนมีอยากได้ตามเพื่อนมาอวดกันโชว์กันแบบนั้น เดี๋ยวเจ๊งครับ เดี๋ยวเจ๊งนะครับ เออต้นไม้ทุกต้นนะครับ มันมีลงนะ มีขึ้นมีลงนะ อันไหนถูกเราช้อนซื้อไว้ อันไหนแพงเราก็ไม่ต้องซื้อ เพราะเราไม่มีตังค์นะครับ ใครซื้อได้ก็ซื้อนะครับ ตามปัจจัย budget ของคนนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงไม้อีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบเหมือนกัน แล้วก็เก็บสะสมมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ก็กะว่า จะเก็บมันไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะฮะนะฮะเพื่อนๆหลายคนคงอาจจะเห็นแล้วครับว่า เฮ้ย พี่แอมเริ่มมาเก็บต้นไม้พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะชอบตามผมก็ได้นะฮะแล้วราคาก็ยังไม่แพง พูดกันกันว่าแบบต้นหนึ่งหลักร้อยอ่ะเออ นะครับ ยังซื้อได้นะฮะ แล้วก็สวยงามมาเดินปลูกไว้ตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ สวยนะครับ แล้วก็ตอนนี้โรงเรือน อีกฝั่งหนึ่ง ได้ทำการ งอกขึ้นมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ที่งอกเพราะว่ามันไม่มีที่ไว้แล้วนะครับ บ้านด้านขวาเนี่ยตรงเนี้ยเต็มไปละ ก็เหลือด้านซ้าย ทำอีกที่หนึ่งช่างกำลังทำอยู่นะครับ ก็ กะว่าจะเอาไม้พวกที่เราสะสมไว้เนี่ยเอาไปลงตรงนู้นให้เป็นสวนเลยนะครับ อืม เพราะว่า บางชนิดเนี่ยไม้ที่สะสมเนี่ยบางต้นเป็นไม้ยืนต้นด้วยซ้ำนะครับ แต่มันเป็นด่างและมันมีความสวยนะครับ ก็ ต้องจัดให้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับเรียกว่ามหัศจรรย์พันไม้ด่าง หลากหลายให้เป็นแบบ แหล่งเรียนรู้แล้วก็ศึกษาของตัวเองแล้วก็เพื่อนๆไปด้วยนะครับ สักวันจะทำแบบนั้นคิดเอาไว้นะครับ นะฮะ ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ เดี๋ยว พูดเยอะไปเพื่อนๆจะเบื่อ เรามาดูกันเลยนะครับว่าต้นไม้ที่ผมเริ่มเก็บเนี่ย ไปซื้อมาแต่ยังไม่ได้ปลูกนะ มีอะไรกันบ้าง อันนี้คือเป็นเบื้องต้นนะครับ เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ ก็ค่อยๆเก็บไป อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ต้นแรกนะครับ นี่ ผักหวานด่าง เออ กินได้นะครับ นะฮะผักหวานด่างดูลายครับ สวยไหมครับ ต้นนี้เนี่ยมันจะต้นใหญ่นะต้นต้น ต้นสูงท่วมหัวเออนั่นแหละ นะครับ ฮะ อ่าหนึ่งต้น ต้นที่สอง สะเดาด่าง นี่ สะเดาด่างเยะ คราวนี้เมนูของเรานี่ก็จะกลายเป็นเมนูที่เขาเรียกอะไรนะ อ่า น้ำพริกปลาหวานสะเดาด่าง <laughs> นะครับ สวยไหม ครับ พวกนี้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยถามว่าจะทำยังไงอ่ะ ให้มันแบบ ด่างไปตลอดก็จะต้องมีการตัดยอดเสียบตา นะครับ ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันไปเรื่อยๆครับใครใครชอบก็กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ ก็จะมีวิธีการทำไม้พวกนี้ ไปเรื่อยๆผมซื้อมาเพื่อการเรียนรู้ของตัวเองนะครับ นะฮะ อ้าวดูโอ้โหดูชื่อครับเท่ไหมครับ นี่พอ พอขึ้นชื่อภาษาอังกฤษปุ๊บเท่เลย Variegated Pomelo โอ้โห นะครับ Pomelo ก็คือส้มโอด่างนะครับ <laughs> ชื่อเท่ไหมฮะโอ้โห ส้มโอด่างขาวเออเขียนส้มโอด่างขาว อ่าเท่ไหม Pomelo Variegated มนะฮะหนึ่งต้น ต่อไปต้นนี้คือเขาเรียกอะไรนะบับเบ้าบับเบ้า น่าจะเรียกถูกแหละ <laughs> บับเบ้าบับเบ้าด่างนะครับด่างขาว ลองไป search ดูเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมะนาวด่างด่างเหลือง ฮะ แต่ละต้นนะฮะอันนี้เป็น นุ่นนุ่นครับนุ่นนุ่นด่างนุ่นนะครับเพื่อนๆรู้จักนุ่นไหม นุ่นที่มันมีฝักอะครับ นะฮะ ต่อไป อ๋ออันนี้ได้มาสองต้นเขาให้มา มาต้นนี้ นะพยุงด่างหือ ดูลายนะครับวิบวับเลยฮะ หูกวางด่าง นะครับ หูกวางด่างก็จะมีสองลาย นะครับ อืม ต่อมา ชะพูด่าง ชะพูครับใบชะพูอ่ะ ใบแกงใบชะพูอ่ะ หรือโคตรเท่อะใบอ่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นเล็มของเขานะใบเขาเป็นแบบนี้นะครับ ชะพูด่าง อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ว่าว่าเออว่าด่างนี่ว่าด่าง ว่ามีลูกกินได้ ใครที่ชอบเลี้ยงนก หรืออยากแบบที่บ้านมีนกเยอะๆเนี่ยให้เลี้ยงต้นว่าไว้นะครับเพราะว่าว่าเขาจะมีเมล็ดนกก็ชอบมากินแล้วเราก็จะได้เสียงแบบ เจียวจ้าวจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเสียงนกอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ มีความสุขดีนะครับ ต่อมาอันนี้ชอบมากครับมะยมด่างก็คือ สวยไหมฮะ มะยมเนี่ยมันจะมีสองแบบนะเพื่อนๆนะครับ นี่มะยมด่าง มันจะเป็นมะยมอีกพันหนึ่งที่เป็นพันเตี้ยเขาเขาก็เรียกอะไรนะมะยมเงินมะยมทองเหรออันนั้นนะผมก็เรียกไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์ใต้ล่างบอกหน่อยนะครับแต่อันนี้คือมะยมมะยมที่กินเม็ดนะฮะ มะยมอ่ะเออไม่ใช่ ไม่ใช่มะยมอีกแบบหนึ่งที่เป็นพันธุ์เตี้ยๆและด่างอ่ะไม่ใช่เคยซื้อมาผิดละผมอ่ะเซ็งเลย แต่ไม่เป็นไรครับได้หมด ชอบก็ซื้อได้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับที่ ชอบมากนะครับชอบจริงๆ นะฮะ ก็คือ นี่ เพื่อนๆอาจจะแบบ ต้นต้นอะไรวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เห็นชอบเลยก็แล้วแต่นะครับแต่ผมชอบนะครับ อันนี้คือมะม่วงมะม่วงด่างเออ นะครับอันนี้เป็นตลับนาคด่างนะครับมะม่วงตลับนาคด่างนะครับ อือหือ ที่ชอบเพราะว่าหวังว่า ผลของมันจะด่างเหมือนพวกกล้วยฟลอริดา <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะผมเคยเห็นนะครับ ว่า เฮ้ยมันด่างลงมาที่ลูกว่ะเฮ้ย มะม่วงอ่ะ เคยเห็นจริงๆนะครับ ในรูปก็ก็เคยเห็นนะในรูปจากอินเทอร์เน็ตอ่ะเออผมก็แบบเฮ้ยมันแปลกอ่ะพอเห็นครั้งแรกปุ๊บ รู้สึกชอบขึ้นมาเลยนะครับเราก็เลยแบบอยากจะเลี้ยงเอาไว้แบบ ให้มันเป็นแบบ เออสวนข้างบ้านฉันแบบ มะม่วงลายกล้วยลายเออ นะครับ เอออันนี้ครับแล้วเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้คือเริ่มปลูกลงไว้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคะน้าเม็กซิกันด่างนะครับอือ คะน้าเม็กซิกันเนี่ยมันจะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็น น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ นะฮะส่วนลักษณะตัวเมียเนี่ย ใบเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวผู้จะทนกว่านะครับแล้ววิธีการตัดปักชำเนี่ยผมเคยทำไปแล้วแต่ผมจะมาทำให้ใหม่นะครับ นะฮะมันสามารถ เสียบยอดกับต้นใหญ่ได้นะครับ เอาไปเสียบยอดได้นะครับ สาระด่างนี่ ก็เริ่มไล่ลงแล้วนะครับ เอาอีกอะ ถ่ายไปถ่ายมามาเจอไอ้พุ่มนี้อะ ทำแปลงผักไว้ตั้งนาน ถ่ายคลิปไว้ จนผักโตมากแล้ว เอาอัปเดตกันไปเรื่อยๆครับ คนบ้าครับ อัปเดตก่อน คลิปปลูกยังไม่ลงเลยมึงอัปเดตแล้วไอแอม โอ้ย นะครับ ฮะ มันก็จะงอกเยอะๆอย่างนี้แหละครับผักครับ มังคุดด่าง นะครับมังคุดด่าง อืม มันสำปะหลังด่าง อันนี้ปักชำไว้นะครับ เออมะยมที่บอกนั่นไงต้นนั้นน่ะที่บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่มะยมแบบ เนี่ย เขาเรียกอะไรอันเนี้ยมะยมเงินมะยมทองปะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้ตอบผมหน่อยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเขาผมสั่งมะยมไปมะยมด่างไปมันได้อันเนี้ย งามไส้ อ่า กล้วยด่าง กล้วยเสือพานด่าง ภูด่าง กล้วยป่าด่าง มะขามด่างเออสวย ครับ มะขามด่าง สวย เบื้องต้นก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับร้อน <laughs> ร้อนจริงๆนะครับก็ นั่นแหละใครที่ชอบเหมือนผมนะครับพวกผักแปลกๆจริงๆยังมีฝั่งนี้อีกมีพริกด่าง กะเพราด่างมีผักบุ้งด่างแต่ผมไม่มีนะหมายถึงว่า ขอซื้อเขาไม่ขายให้สักวันหนึ่งสงสัยจะต้อง มีผักบุ้งสวยๆอ่ะเอามาขดแบบ ไว้ในกระถางแล้วก็ ขึ้นเสาผ้าเฟลหรือใยมะพร้าวกันบ้างแล้วล่ะผมว่านะ <laughs> เพราะว่าโอ้โห ขายได้ยันผักบุ้งอ่ะผักบุ้งเมื่อก่อนกำละห้าบาท กลายเป็น กิ่งละสองร้อยไปแล้วอ่ะเออเดี๋ยวสิขายกันได้นะครับก็ ดีใจด้วยนะครับที่เพื่อนๆเอามาขายแล้วก็มีคนซื้อนะครับถ้าไม่มีคนซื้อเอามานี่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมซื้อเองนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ คุยกันอะไรกันเรื่อยๆสนุกสนานนะครับ ฝากไว้ทิ้งท้ายนะครับเลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะครับอย่าไปตามกระแสอะไรมากนะครับ อะไรที่ชอบซื้อไปเถอะครับไม่แพงแล้วก็เราต้องเลี้ยงต้นไม้แบบมีความเข้าใจว่า เวลาเขาแพ็คเขาส่งไปเนี่ยบางทีอย่างพวกกลุ่มบอนกลุ่มโคโลคาเซียเนี่ยเขาก็ต้องแบบ มันก็จะเหี่ยวจะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องตัด ตัดใบออกเรื่อยๆให้เขาแตกตาเอ้ยโทษทีให้เขาแตกท้องตั้งท้องขึ้นมานะครับให้เขาตั้งท้องขึ้นมาแล้วก็ ไล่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 เลี้ยงนะครับต้องมีความเข้าใจนิดนึงนะครับอย่าไปเห็นแต่ว่าหุ้ยใบง่อยๆง่อยๆไม่ซื้อไม่ซื้อเนี่ยนะครับ ให้เห็นเต็มฟอร์มก่อนแล้วก็เราก็เลี้ยงให้มันให้เป็นทุกอย่างก็จะ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่แบบ สวยปิ้งมาเลยไม่มีหรอกเพราะว่าไม้บางตัวเนี่ยก็คือ อย่างที่พูดเนี่ย บางทีเขาซื้อมาจากต่างประเทศอะเพื่อนๆ เออมันจะแบบ เออเป็นท่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาใช้เวลาเลี้ยงนะครับนานมากนะครับกว่าที่จะ โตได้เป็นต้นนะครับนานนะครับ นะฮะก็ เลี้ยงต้นไม้กันอย่างมีความสุขนะครับ เออภาพเนี่ยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายข้างข้างใต้เนี้ยแสงก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ช่างมันโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบ my name amp แล้วก็สวนข้างบ้านฉันเพจนะครับเพจสวนข้างบ้านฉันนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันในนั้นได้นะครับ ว่างๆเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จ จะให้เพื่อนๆมาเยี่ยมนะครับเยี่ยมชมนะฮะโอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ